สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist's Diary เช่นเคยนะคะ ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ Podcaster น้องหมีนะจ๊ะ ในรอบสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง มันก็เป็นอะไรที่ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วแหละที่เราเมาค้างไว้ คือปกติเราเมาอะไรค้างไว้ เราจะลืม แต่ว่าสัปดาห์นี้ไม่ลืม เพราะว่าไปร่วมกิจกรรมกันหลายวันเหลือเกิน นั่นก็คือเรื่องราวของ Freegan คือต้องบอกว่าคราวที่แล้วเราบอกว่าเราเชิญพี่บอลพี่ยอดมาเที่ยวชมมหาวิทยาลัยเราอีกครั้ง แล้วก็มาร่วมกิจกรรม Freegan ซึ่งต้องบอกว่าทุกท่านสัปดาห์ที่แล้วเรามีความหวังอันสูงสุดว่าโอ้ยแบบมันต้องสนุก อืม อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ค่อยตรงกับความเป็นจริงเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังเนี่ย เสียงจะเริ่มเศร้าละ แล้วก็อยากจะให้ทุกท่าน เอ้า เป็นผู้ฟังนะ แต่ว่าเรากำลังสร้างภาระท่าน ช่วยหาทางออกให้ดีว่าเราจะทำไงต่อไปกับชีวิตเราดีนะ นั่นก็คือว่า คืองี้ เราก็ไปตกลง คือเป็นไอเดียของเราเองอะอันนี้ยอมรับตามตรงเลย ว่าเราอยากทำ Freegan ในมหาวิทยาลัยของเรา Freegan อ่าสำหรับอะไรก็ตามนะคะทุกท่านมันคือคำว่าฟรีบวกวีแกนหลักๆเวลาเราพูดถึง Freegan เรามักจะนึกถึง คนที่แบบไปหาอาหารกินฟรีอ่ะเช่นอาหารที่มันเหลือทิ้งลงในถังขยะ หรืออาหารที่แบบร้านอาหารเขาขายไม่หมดแล้วก็เอามาทิ้งแต่มันยังอยู่ในสภาพดีวงเล็บและควรจะปลอดภัยและยังกินได้ก็เลยไปกินแต่ว่าจริงๆหลังๆมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคำว่า Freegan เนี่ยมันโอ้โหครอบคลุมทุกอย่างอะที่มันของฟรีนะแม้กระทั่งบ้านที่ไม่มีคนอาศัยอยู่บ้านร้างเราไปอยู่เราก็เป็น Freegan อะไรแบบเนี้ยคือคำมันก็จะขยายไปเรื่อยนะต้องใช้คำนี้อย่างไรก็ตาม Freegan ในมุมของเราก็คือการไปกินฟรีเราก็เลยไปตกลงกับร้านค้าสะดวกซื้อโดยไปคุยกับทั้งผู้จัดการทั้งคนที่เป็นเหมือนกับรุ่นลูกรุ่นหลานและเจ้าของ ของร้านสะดวกซื้อแห่งนี้คือตอนนี้ต้องพยายามมากๆเลยที่จะไม่พูดชื่อออกมา กลัวกลัวชื่อหลุดเพราะจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแย่นะที่จะพูดชื่อแต่ว่ากลัวเฉยนะ คือมันก็ดีมากเลยแต่ต้องบอกทุกท่านว่ากว่าจะมาถึงวันที่ได้ทำกิจกรรมจริงๆเนี่ย ผ่านไปเป็นปีเลยนะเพราะว่ามีเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วยแล้วก็มีเรื่องนี้คือว่าปกติเขาจะไม่ให้เราไปทานอาหารฟรีแบบเนี้ยมันมีเหตุผลหลักการและเหตุผลอยู่เพราะว่าถ้าเราไปทานใช่ไหมคือมันต้องเอาออกจากเชลฟ์ จริงๆอ่ะเขาจะให้ทานแบบทานเลยอ่าไม่ใช่ว่าเอากลับบ้านไปทานเพราะว่า มีความเสี่ยงที่เราอาจจะเจ็บป่วยและเขาเองก็มีความเสี่ยงที่เขาจะเดือดร้อนจากการที่แบบเราไปโวยวายว่าเราเจ็บป่วยเพราะทานอาหารของเขาจริงๆมันอาจจะเป็นการแบบหมดอายุแล้วนะดังนั้นคือหมายความว่าเขาจะต้องมีการทำลายอาหารวงเล็บจริงๆนะจ๊ะเพื่อที่จะไม่ได้ให้ใครเนี่ยเอาเก็บกลับบ้านคือมันเป็นความรู้ใหม่กับเรามากเลยเพราะเรามักจะเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าเป็นอาหารเหลือเนี่ย พนักงานเนี้ยก็อาจจะอ้าวกลับไปกินกลับไปกินอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมี รักษาแบบมาตรฐานในรูปแบบของเขาอะซึ่งขบวนการถัดไปก็คือต้องมีการทิ้งให้เห็นนะแล้วก็เป็นการทำลายจริงๆซึ่งเราก็เสียดายเพราะว่าอันนั้นน่ะคือปริมาณอาหารที่สูญเสียไปแต่ก็อย่างที่บอกทุกท่านอย่างพูดอย่างระมัดระวังนะเนี่ยตอนนี้ว่ามันก็เข้าใจในสองมุมเนาะมุมนึงก็เป็นเชิงมุมบริษัทว่าแบบเฮ้ย ถ้าเราจะทำอย่างอื่นเนี่ยเราก็ไปทำผ่าน ซี เอส อาร์ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เรารู้สึกว่าเราปล่อยอาหารไปไม่ได้เพราะมันมันหลุดจากสิ่งที่เรียกว่า คิว ซี ละนะคะ Quality Control ของเรา โอเคมันก็เลยเป็นการแบบคุยอย่างยาวนานเพราะว่าคือปกติเขาไม่ให้ไงแล้วก็เลยมาตกลงว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ย ให้โดยมีเงื่อนไขว่าต้องกินทันทีอ่าจะได้รู้ว่าปลอดภัยแน่เราก็แบบเฮ้ยดีใจแล้วก็เว้นระยะมานานโควงโควิดใดๆเนาะ ในที่สุดเราก็บอกว่าเออเรารู้ว่า เนี่ยร้านสะดวกซื้อในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันไม่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกอ่าใช่ไหมปกติ ร้านพวกนี้ก็จะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยพยายามกลัวมากกลัวหลุดชื่ออืมโอเคพอไม่เปิด ยี่สิบสี่ชั่วโมงปุ๊บเราก็บอกว่าเอ้ยถ้างั้นเรามาสักสี่ทุ่มได้มาเพราะเรารู้ว่าตัวเองปิดก่อนเขาก็ เราก็ใจย่ามนะใจย่ามว่าเฮ้ยสี่ทุ่มได้แน่ปรากฏว่า เขาเขียนตารางมาให้เลยว่า โอเคเริ่ม สามทุ่มให้มาถ่ายรูปก่อนแล้วก็ยังไงก็ไม่รู้แหละอีกทีมารับตอนเที่ยงคืนครึ่ง ถ้าเป็นทุกท่าน เรียกเด็กมาแล้วนะบอกว่าเอ้ยใครอยากมาร่วมกิจกรรมสมัครเข้ามาเด็กแจ้งว่าจะมายี่สิบสี่คน เราก็ดีใจที่ไม่เยอะกว่านี้เพราะเราคิดว่าจะรับประมาณเนี้ยแต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจคือฮะสามทุ่มมาถ่ายรูปก่อนซึ่งเราก็ต้องแหมให้เกียรติเขาเนาะเพราะว่าเขาอุตส่าห์ให้เรามาอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่ว่าทำไงดีอะระยะที่เว้นทำไงเชื่อไหมว่าเราก็แบบคิดแบบตึงเครียดว่าแบบจะทำไงให้มันอีกสามชั่วโมงเนี่ยยังจะต้องอยู่ด้วยกันไปอะโดยที่ไม่เบื่อและปรากฏมันก็เฟลไงตรงนี้ทุกท่านคือเราอะก็คิดแล้วว่าโอเคจะให้ดู ขบวนการกินฟรีเป็นแบบคลิป YouTube ของคุณกรุณาบัวคำศรีในรายการแบบรอบโลกกับกรุณาแบบซึ่งดีมากแบบตอนแรกได้ยินว่าเด็กๆอ่ะดูก็รู้สึกสนุกมากเออต้องต้องใช้คำว่าทำไมบอกว่าได้ยินว่าคือปรากฏว่าวันที่จะจัดงานโอ้โหทุกท่านมันมีแบบทุกซ้ำกำซัด เราก็ได้รับสารนะจากพี่กระต่ายนะบอกว่าพี่กระต่ายเนี่ย ติดโควิด สิบเก้า ติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะโคโรนา <laughs> ต้องพูดชื่อให้ถูกใช่ไหม คือเราก็แบบช็อกเพราะว่าสัปดาห์นั้นทำงานด้วยกันคือไม่เจอกันแค่วันอาทิตย์เนี่ยเพราะว่าวันเสาร์ทำงานแล้ววันอาทิตย์แบบนางสอนปอโทเราก็ทำอะไรสักอย่างของเราลืมไปแล้วแต่วันจันทร์ ก็เริ่มมีอาการแต่นางก็แบบเอ้ยสงสัยแบบป่วยเพราะนอนไม่ค่อยพอเออซึ่งนี้ก็ตอนแรกเห็นด้วยโอ้พี่เป็นไรหรอกวันอังคารจ้านะคะก็ ป่วยทันที พอนางบอกเราก็ช็อกเราก็เลยต้องเริ่มกักตัวตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปซึ่งมันเป็นวันที่จะจัดกิจกรรมพอดีนะทุกคนก็บอกว่าขอโทษนะมากักวันไหนไม่กักดันมากักวันที่จะต้องทำงานเสร็จตอนตีหนึ่งครึ่งนะเราก็เลยบอกว่าเอางี้คือเราก็ไม่อยากจะเป็นคนแหมไร้ความรับผิดชอบ ก็จะไม่ไปพบคือทำความรับผิดชอบโดยการไม่ไปพบกับนักศึกษา แต่จะเดินทางไปยังคณะ แล้วก็บอกทุกท่านก่อนว่าพอไปคณะปุ๊บก็จะให้ทุกคนไม่มาเจอเราเรามีห้องทำงานส่วนตัวไง แล้วเพราะเราต้องเซ็นแฟ้ม ปรากฏว่าตั้งแต่พุธพฤหัสศุกร์ทุกท่านและจริงเดี๋ยววันอาทิตย์อะไรเงี้ยต้องไป ก่อนวันจันทร์ เราอะลักลอบเข้าคณะตั้งแต่เนี่ยสามทุ่ม เข้าคณะเที่ยงคืนเพื่อไปเซ็นเอกสารคือใครจะบอกว่าประเทศไทยเป็น สี่จุดศูนย์ แล้วเนี่ยเราจะบอกท่านว่ามันก็จะมีเอกสารบางอย่างซึ่งมันไม่สามารถที่จะใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะเติม S ให้ด้วยได้จริงๆยกตัวอย่างเช่นเอกสารด้านการเงินการเซ็นเช็คแบบอ่ะทุกท่านก็คงเข้าใจนะแล้วคนก็บอกเอ้าโอนเงินไม่ได้หรอกคือบางทีระบบมันก็ยังไม่รองรับให้โอนเงินเนี่ยมันยังมาเป็นเช็คอยู่นะงบประมาณคณะงบมหาลัยแห่งหนึ่งและหลายๆแห่งนะประมาณเนี้ยนะก็ เลยต้องลักลอบเราก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวลักลอบแหละแต่ว่าห้องทำงานเรามันจะเป็นเหมือนโถงนะทุกคนก็ เจ้าหน้าที่บอกเองอาจารย์มาด้วยนะอย่าลืมมาเซ็นอ่าโอเคสวัสดีจ้านะเราก็นั่งร้องแต่สามทุ่ม เราก็เหมือนกับตอนที่เขาไปทำกิจกรรมณ สถานที่แห่งนั้นนะเราก็แบบ เขาไป เขาเดินกันไปเราก็แบบแอบย่องย่องไม่เจอใครขับรถไปแล้วก็อยู่ห่างจากเขาไม่ใช่แค่สองเมตรนะจ๊ะอยู่ห่างเขาไปยืนดูอีกจากตึกหนึ่งนะคะก็จะบอกท่านว่าเราอะทำตัวให้ปลอดภัยมากๆอ่ะทีนี้เริ่มต้นก็คือตอนแรกจากสามทุ่มเด็กๆก็ถ่ายรูปเราก็ดูแล้วอ่ะโอเคภาพเพิ่มมาส่งอ่ะเราก็เฝ้าอยู่ที่คณะ เด็กเดินกลับจาก สถานที่อย่างนี้อ่ะมาอย่างคณะก็เปิดคลิปคุณกรุณาบัวคำศรีสลับกับการไปถ่ายสารคดีว่าเอ้ย Freegan คืออะไรอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็อ่ะโอเคเขาบอกหูรู้สึกดูแล้วฮึกเหิมมากค่ะอยากไปร่วมกิจกรรมเสร็จปุ๊บเราคือต้องหลอกล่อให้ นักศึกษาอยู่กับที่อ่ะนะอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเที่ยงคืนครึ่งไปพร้อมกัน ก็คืออีกอันก็คือให้ดูสารคดีซึ่งเขาบอกว่าโอ้โหอันนี้แหละอาจารย์ยาวนานมากไอ้สารคดีที่ว่านี่ก็เกือบสองชั่วโมงแล้วแบบคนดูนานมันก็รู้สึกเบื่อ เขาก็เลยนั่งเล่นมือถือนั่งอะไรกันในห้องที่เราให้อยู่อะเนาะ ก็เป็นความน่าเบื่อและความเหนื่อยเพราะบางคนเนี่ยตื่นแต่ตอนเช้ามาทำกิจกรรม อยู่กันจนเนี่ยเสร็จปุ๊บเราก็เชิญบอกพี่บอลพี่ยอดว่าให้มาห้าทุ่มครึ่งมาหาเราเราก็เกรงใจเขามากเพราะว่าแบบเออแต่ยังไงเหมือนทางร้านเขาก็บอกเออต้องมาเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยถึงจะเริ่มกิจกรรมได้เพราะว่าเขาต้อง คือเขามีหลายสาขาเนาะเขาก็ต้องไปรวมจากหลายสาขามาให้เราอะไรเงี้ยของที่แบบหมดในวันนั้น เราก็แบบโอเคพี่บอลพี่ยอดมาห้าทุ่มครึ่งเราก็จับเข้าไป สัมภาษณ์สารคดีพี่ว่าพี่ว่าก็เออมาเซฮัลโหลเราต้องเป็นการเรียกว่าคุยข้ามกำแพงเหมือนรายการร้องเพลงข้ามกำแพงอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบ พอดีห้องทำงานเราเนี่ยจะมีช่องกระจกให้มองเห็นกันได้นะเหมือนมองออกจากคุกอะแบบนั้นอะเราก็แบบแค่กระจกใสบางๆแล้วก็ไหว้สลับกันบอกว่าพี่บอลพี่ว่าสวัสดีนะอะไรเงี้ยเขาก็ดีมากเลยเฮฮาแบบช่วยเราดีมากเสร็จปุ๊บ อ่ะทั้งหมดทั้งมวลก็ ไปแนะนำตัวกันหอมปากหอมคอแล้วก็ได้รับถุงผ้าอ่ะมีทางคณะก็ร่วมกับ สถานที่แห่งหนึ่งก็แจกถุงผ้าเพื่อให้เตรียมไปรับขนมเนาะ อาหารขนมก็เดินจากคณะเนี่ยไปยังอ่ะร้านสะดวกซื้อแห่งนั้น ในระหว่างที่เดินก็อ่ะถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าหนึ่ง คือเราอะจำได้ว่าอันนี้อันนี้เท่าที่แบบความทรงจำเราเพราะมีคนร่วมทำงานกับเราประมาณ สองสาม คนว่าหนึ่งเราขอ consent form กับนักศึกษาแล้วว่าเราจะขอบันทึกถ้ามีการยินยอมอะไรเงี้ยแต่เผอิญว่าพูดตามตรงเลยนะ คือเราคุยกันเองเยอะมากแต่เราลืมบอก นักศึกษาว่าเอออันนี้จะถ่ายสารคดีแต่เรา ไม่ได้เอะใจไงเพราะมีฟอร์มให้ติ๊กไปแล้วว่าเออยินยอมให้แพร่ภาพอะไรเงี้ยก็กลายว่าเขาก็ถามว่าเอ้ยอย่างนี้จะแบบเหมือนมาทำสารคดีมากกว่าที่จะมาทำกิจกรรม Freegan หรือเปล่าแต่เราอ่ะก็มีเหตุผลของเราลึกๆว่าไม่ใช่ลึกอ่ะ เราอยากจะเอาอันเนี้ยไปเผยแพร่ว่าเฮ้ยดูสิทุกคนมันสามารถทำได้จริงและเราอยากจะผลักดันให้มหาลัยเนี่ย จัดกิจกรรมแบบนี้ร่วมกับเนี่ยองค์กรเนี้ยให้เป็นกิจลักษณะไม่ใช่แค่ทำครั้งเดียวนะแต่ก็รู้สึกผิดว่าเออพอมีคนถามเอ้าไม่เห็นรู้เลยว่ามีถ่ายสารคดีอย่างเงี้ยเราก็แบบเออ เราอะคุยกันทุกอย่างทำทุกอย่างลืมแจ้งประเด็นนี้คือมัวแต่คิดถึงเรื่อง พี ดี พี เอ แต่ลืมแบบเออเนี่ยมันเป็นอะไรพื้นฐานที่ผิดพลาดที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ถัดไปพอไปปุ๊บนะก็ คืออันนี้มันอยู่เหนือการควบคุมของเราแล้วตั้งแต่เรื่องของการบอกว่าเวลานี้จะทำนี่นี่คือจะเป็นทางร้านสะดวกซื้อเขาจะกำหนดมาเนาะ ถัดไปก็คือพอไปถึงข้างหน้า ก็ยังมีจะมีป้ายมีอะไรให้ถ่ายว่าเอ้ยแบบเป็นกิจกรรมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งก็คือ เราก็นึกว่าเด็กๆอ่ะจะได้ไป เหมือนกับเลือกอ่ะในหลังร้านอะไรว่าไปแต่ปรากฏว่าเขาว่าถือตะกร้าออกมา แล้วก็อันนี้นะนี่นี่นี่แล้วทุกคนก็ ไปเหมือนรอคิวค่อยๆเข้าแถวรอคิวอุ่นอาหาร เออเราก็แบบอ่ะให้คอมเมนต์มาเลยว่ายังไงอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยทุกท่านน้องๆก็คอมเมนต์ว่าโอ้แบบมันดูไม่สมจริง <laughs> มีคนเขียนมันดูไม่สมจริงเท่าไหร่นะอะไรอย่างนี้แล้วก็กิจกรรมแนวนานมากเออคลิปแรกสนุกคลิปสองไม่สนุก แล้วก็รู้สึกเหมือนกับมันไม่ใช่ คือ ไปในทางเดียวกันหมดโดยการคอมเมนต์ว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่กิจกรรม Freegan จริงๆเพราะว่าเหมือนไปถึงแล้วเขาก็เอาอาหารให้เลยเราไม่ได้ไปทำการค้นหาเราไม่ได้ซึ่งเราก็แบบ เออมันคือมันอยู่เหนือการควบคุมแต่ว่าเราอะนี่บอกทุกท่านก่อนนะไม่ได้แก้ตัวคือเราตั้งใจจริงๆที่จะแบบหนึ่งทั้งอยากให้มันเกิดขึ้นในเชิงนโยบายของมหาลัยสองคือคืออยากไปทำกิจกรรมนี้อะไรเงี้ยเนาะ สุดท้ายเราก็เลยปรึกษากับผู้ใหญ่เราก็บอกว่าเฮ้ยเราก็รู้สึกเสียใจที่ว่าเออมันออกมาแล้วมันก็มีทั้งนะก้อนอิฐดอกไม้อะไรเงี้ย แต่เราก็อยากจะผลักดันแต่เราไม่รู้จะทำไงเพราะเราก็ไม่ได้ทำงานระดับมหาวิทยาลัยเนาะ พี่เขาก็พูดมาคำหนึ่งซึ่งเราก็แบบอืมมานั่งคิดบอกเออน้องก็ไม่เห็นต้องทำเลยทำไปทำไมเหนื่อยเปล่าไม่ได้ประโยชน์อะไรเฮ้ยทุกท่านเราก็แบบ เออแต่พอพอพูดอย่างนี้เราก็คิดเหมือนกันว่าเออ หรือว่าสิ่งที่เราทำไป <laughs> มันจะไม่ได้อะไรขึ้นมาจริงหรือเราจะทำไปทำไมเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ช่วยพัฒนาเอ่อหมายถึงว่าไม่ได้ช่วยให้เรามีตำแหน่งวิชาการที่ดีขึ้นทุกท่านพอเนออกไหมคือเราทำเพราะเราอยากทำอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันสนุกพอออกมาก็ไม่สนุกด้วยนะแล้วก็เออมันเหมือนกับผิดหวัง เบาๆว่าโอ้โหนี่เป็นสิ่งที่คุยกันมาเป็นปีละแต่ถึงเวลามันอุ้ยมันผิดแผกไปหมดเลยอะไรเงี้ย แต่ก็สุดท้ายก็ยังไม่มีคำตอบนะว่าจะยังไงต่อแต่เราก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวพอตัวสารคดีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะขอ เหมือนกับ consent form จากนักศึกษาอีกทีหนึ่งว่ายินยอมให้เผยแพร่ไหมคือถ้าไม่ยินยอมเนี่ยเราจะขออนุญาตว่าจะให้เฉพาะ ไม่ได้เผยแพร่แต่ว่าให้เฉพาะคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเช่นผู้บริหารมหาวิทยาลัยได้ดูว่ามันควรจะเกิดขึ้นจริง นี่คือเป้าประสงค์เลยเราเราคาดหวังว่าจะเห็นมหาลัยเนี่ยมี Freegan น่ะคือคือหมายถึงร่วมกับร้านเนี่ยอย่างน้อยคือแบบอาทิตย์ละครั้งเพื่อให้น้องๆที่ อาจจะเดือดร้อนน่ะเอาพูดตรงๆนักศึกษานี่ส่วนหนึ่งเลยเนาะพ่อแม่ให้เงินมาก็ต้องใช้อย่างจำกัดจำเคลียร์นะส่วนหนึ่งเนาะหรือบางคนเราก็เคยได้ยินเรื่องแบบโอ้โหมือกินมือเนี่ยเราสะเทือนใจเรื่องพวกนี้ทั้งที่อาหารในโลกมันเหลือเยอะมากนะหนึ่งในสามของโลกใบนี้ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้เขาผลักดันให้ได้ จริง แต่ว่ามันมันเหนือไปกว่าเราแหละเนาะ <laughs> สิ่งที่เหนือไปกว่าเราก็เล่าประมาณนี้ค่ะแล้วก็พี่บอลพี่ก็คงงงๆเหมือนกันแต่ว่าท่านก็น่ารักมากคือก็ไม่ได้บอกแล้วว่าโอ๊ยอาจารย์ทำไมอย่างนี้อะไรเงี้ยท่านก็ยิ้มยิ้มยิ้มก็ร่วมกิจกรรมแล้วก็บอกโอ้ ก็ให้สัมภาษณ์อะไรเป็นอย่างดีคือเราก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วก็หลังนั้นเราก็มีคุยกันเนาะคุยกันกับพี่บอลพี่ยอดอะไรเงี้ย ก็น่ารักมากเลยก็แบบคุยเรื่อง Freegan นี่คือยาวมากอย่างแบบเออเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นการเหมือนบทสนทนาที่ยาวขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ได้คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เพิ่มก็ทำให้เออเหมือนกับมีความรู้สึกเนาะว่า จริงๆพี่บอลพี่ยอดเนี่ยเราอะแอบรู้สึกเลยนะว่า น่าจะเอาเข้าไปเป็นที่ปรึกษาพวกผู้ว่าอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ประชดนะทุกท่านคือเรื่องจริงเลยเพราะหนึ่งทั้งสองคนเนี่ยเห็นอะไรมาเยอะมากคือเขาไม่ใช่ รายการหนังพาไปนะไม่ได้เจอทุกท่านเป็นแฟนคลับด้วยหรือเปล่าเราอะเป็น อย่างหนักเหมือนกันคนนึง <laughs> เป็นแฟนคลับอย่างหนักคือเรารู้สึกว่า เขาเดินทางเยอะอะแต่ไม่ได้เดินทางแบบ แบ่งตัวเราเองเนี่ยเวลาเราเดินทางเราก็ดูเมืองดูสถานที่ดูพื้นผิว แต่พี่บอลพี่เขาไปฝังตัวเขาไปสัมภาษณ์คนเขาไปหาข้อมูลมาก่อนแล้วก็เปรียบเทียบอย่างเงี้ยเนาะมันทำให้รู้สึกว่าเขาเห็นปัญหาแล้วเขาพยายามจะหาคำตอบว่าปัญหาที่เขาเห็นเนี่ยมันคืออะไรทำไมมันเป็นอย่างนี้ แล้วเรารู้สึกว่าการเห็นการเจอเยอะๆแล้วการเนี่ย on tour เนาะเราสังเกตว่าเขาไปมหาวิทยาลัยบ่อยมากในหลายๆที่แล้วก็ไปบรรยาย เรารู้สึกว่าการ on tour เนี้ยมันมีประโยชน์ว่าเขาได้แลกเปลี่ยนแน่นอนเลยรู้สึกว่าน่าจะมีประสบการณ์ไม่ใช่น่าจะคือมีประสบการณ์เยอะมากแล้วซีซั่นหลังๆเขาไปประเทศแบบ เติร์กเมนิสถาน สถานทั้งหลายเนี่ย คือคนไทยอย่างเราเนี่ยโอกาสที่จะไปแบบตั้งใจไปนี่มันยากมากเขาไปไปดูการปล่อยจรวดไปอะไรเงี้ย จรวดอวกาศนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย คนที่เขามีแล้วหนึ่งมีอีกอันก็คือมีผู้ติดตามจำนวนเป็นหลายแสนคนเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าน่าจะให้เขาไปช่วยอะไรแบบเป็นที่ปรึกษาไปทำงานการเมืองซึ่งพี่บอลพี่อาจจะไม่ชอบนะแต่เรารู้สึกว่า มันมี จุดที่เขาเป็นเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างแน่นอนเออทำไงดีล่ะทุกท่านนี่ก็เป็นอีกอันที่เราอยากจะผลักดันว่าแบบ เนี่ยมันเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะพูดได้เลยเรื่องเอ่อเส้นทางจราจร การซ่อมถนนอะไรเงี้ยหัวข้อพวกเนี้ยพูดได้เลยเพราะว่าเวลาเราถามอะไรพี่บอลพี่ยอดไปเนี่ย เราเคยคิดว่าบางอันเนี่ยเอ๊ะเราถามดีไหมเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่อยู่ในความสนใจเขาหรือเปล่าเช่น พูดเรื่องการศึกษาโอ้โหปรากฏพี่บอลคันปากค่ะบอกหืมขอเมาส์หน่อยแล้วก็ คือเขาสามารถพูดถึงรูทของปัญหาแล้วก็ย้อนกลับไปถึงเรื่องของการศึกษาได้โดยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย โหสุดยอดอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มันทำให้เราเห็นเหมือนกันว่า ทางเราเองเนี่ยจะต้องปรับปรุงตัวตนของเราอย่างไรอีกบ้างนะซึ่ง เออเรารู้สึกว่าเนี่ยแต่ happy มากเจอพี่บอลพี่ยอดแล้วก็แต่ต้องอ่ะพูดตรงๆท่านเอาไม่รู้จะพูดที่ไหนก็พูดที่นี่ว่าเออก็ต้องขอโทษนักศึกษาที่ทำกิจกรรมแล้วไม่สนุกอย่างที่ควรจะเป็น เราก็เลยทำโพลขึ้นมาอีก สัปดาห์นี้แล้วก็เผยโพลไปละคือทำโพลว่ามันมีอันนึงที่เราคิดนะแต่กลัวจะมีคนมาบอกเราว่า มันทำไปไม่มีประโยชน์ทำไปทำไมเราตัวนี้เริ่มหลอนนะคำนี้ทุกท่าน ก็คือเราสังเกตว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงนี้ก็ตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเอ็ดแล้วกันก็มีคนที่ ได้รับการวินิจฉัยเนาะรวมทั้งการที่จะถูกพูดถึงประเด็นนี้เยอะขึ้นก็คือเรื่องของสุขภาพจิตอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกท่านรวมทั้งเรื่องโลกออนไลน์แบบเหมือนกับการอยู่ในโลกออนไลน์เยอะด้วยเนาะซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดการเปรียบเทียบอ่ะอย่างที่เราก็เห็นสถิติแล้วว่าแบบเด็กๆเวลาเห็นแบบเฮ้ยสมมติเข้า Instagram อาจจะมีผลต่อสภาวะจิตใจอ่ะนี่ก็มีรายงานรั่วไหลออกมาจากคนวงในของ Facebook ก็เมาเมาว่าไปเนาะอ่ะผ่านไป คือก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าก็มีคนที่ จะมีอาการแบบนี้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็มันถูกพูดถึงมากขึ้นด้วยแหละแต่ก่อนเราคงอาจจะมีเยอะเหมือนกันนะแต่มันซ่อนอยู่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแบบนี้เนาะ โอเคคือเราก็รู้สึกว่าเราก็เริ่มทำกิจกรรมเอานักสุขภาพจิตมา ให้บริการที่คณะแต่ก่อนคณะไม่มีเราก็ทำเดือนละครั้งปรากฏคิวจองเต็ม เราก็เลยอ่ะเฟสสองเพราะเวลาทำอะไรงี้มันเบื่อหนึ่งอย่างนะเรื่องการเงินนี่เหนื่อยต้องเขียนโครงการอีกเหนื่อยเฟสสองเราก็เลยขอเพิ่มจากเดือนละครั้งเป็นเดือนละสองครั้งอ่ะก็เดี๋ยวจะดูว่าจะยังไงต่อทีนี้เราก็แอบคิดของเราเองนะ เจ้าโปรเจกต์ <laughs> อันนี้คิดเองนะแบบเดือดร้อนคนอื่นเนาะ คิดเองว่าเอออันนี้มันคือปลายทางละคือเด็กมีอาการละว่าแบบเฮ้ยเครียดอะไรอย่างงี้เนาะมันน่าจะมีสิ่งที่แบบก่อนน่ะ เออเพราะว่าเราได้ไอเดียว่าเพื่อนเรา ที่ต่างประเทศเนาะไปอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาให้บัตร <laughs> นางบอกนางนอนไม่หลับเขาคุยไปคุยมาเขาบอกเอางี้แล้วกันอ่ะให้บัตรเข้ายิมฟรีสามเดือนนางอุ้ยนาง happy เวอร์นะ จะได้นอนหลับสักทีได้ออกกำลังกายเราก็ เฮ้ยไอเดียนี้ดีเว้ยงั้นเราทำมั่ง คือเราก็เอ๊ะทำยังไงดีเราก็เลยตั้งผลสำรวจว่านักศึกษาอยากทำอะไรไม่ใช่ว่าเราอะอยากให้อะไร เราก็เขียน list กิจกรรมมาเราก็ถามว่าเอ้ยเวลาช่วงเวลาไหนที่อยากทำ จะคอมเมนต์อะไรก็มีคำถามหลายอันนะแต่ว่าเราอ่านคอมเมนต์นักศึกษาเออตลกดีเหมือนกันมีแต่คนเขียนว่าขอให้มันเกิดขึ้นจริงแต่ค่ะรอไม่ไหวละคือกลายว่าเด็กๆเบื่อแล้วก็เครียดกับการเรียนเขาก็โหวตกันมาว่าขอเป็นวันธรรมดานี่แหละมันจะมีวันนึงที่เขาไม่มีเรียนกันอะไรเงี้ยเขาขอวันนั้นก็จะเห็นความต้องการที่แตกต่างกันเหมือนกันมีคนนึงบอกโอเค ขอไม่เช้า <laughs> รู้เลยไม่ตื่นเช้าอีกคนบอกขอไม่เย็นมากเพราะต้องทำงานพิเศษอะไรเงี้ยซึ่งเออนี้เราเข้าใจก็จะมีกลุ่มนี้เนาะบางกลุ่มที่แบบอ่ะไปฝึกงานก็จะบอกอ้าวทำไม่ได้อ่ะติดฝึกงาน แต่ว่าปรากฏกิจกรรมที่เขาโหวตกันมาเยอะสุดคือมีประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ กิจกรรมที่เราให้ติ๊กๆนะคือคนหนึ่งจะจะติ๊กกี่อันก็ได้แต่มันมีอันนึงที่มีร่วมกัน สมมุติโพลเราประมาณสามร้อยสามสิบเจ็ดคนที่เราแบบหยุดโพลนะ สองร้อยคำตอบเนี่ย สองร้อยกว่าคำตอบบอกตรงกันว่าอยากจะดูหนัง อืม top สิบของเราจะมีแบบมีดูหนังมีเล่นบอร์ดเกมฝึกภาษาที่สามฝึกภาษาอังกฤษ จำไม่ได้หมดนะทั้งทั้งที่ทำ list เองด้วยนะมีอ๋อทัวร์กินนะคือเราแยกกันทัวร์กินเรื่องเกี่ยวกับอาหารการท่องเที่ยว เรื่องการลงทุนนี่เด็กก็สนใจมากเราก็เขียนรวมเลยกองทุนหุ้นคริปโตใดๆเนี่ยเขาก็สนใจนะแล้วก็แบบ มีอันนึงที่แบบเออก็คะแนนสูงแบบงงๆก็คือปีนเขาอะไรแบบเนี้ย เราก็ list มาว่าโอเคถ้างั้นเราก็พยายามที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงก็ เลยโทรหาหอภาพยนตร์ <laughs> สุ่มๆเอาทุกคน เอ้ยเขามีโครงการ micro cinema เราก็เพิ่งรู้ ไม่ใช่รู้นะ โทรว่าเนี่ยเราเนี่ยเด็กๆโหวตแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็แบบเออดีมากเลยผ่านไปสักประมาณวันสองวันเขาก็ติดต่อเรามาด้วยมือถือก่อน เราเลยบอกเฮ้ยตายเราเบอร์เดียวกับมือถือ เขาก็ add มาอีกสักวันหนึ่งแล้วก็แบบเอา list หนังมาให้ดูเรารอด้วยความตื่นเต้นมาก แต่หนังที่ได้มาก็จะเป็นแบบ ที่เขามีลิขสิทธิ์อยู่แล้วจริงๆอ่ะเงินเงินเงินสันติวีนาพระเจ้าช้างเผือกประมาณสิบเจ็ดเรื่อง เราก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ค่อยเลือกเสร็จแล้วเราก็แบบว่าไปถามเหมือนกับองค์กรอิสระเล็กๆเนี่ยปรากฏเพิ่งก็รู้ว่าเป็นนักศึกษาที่เพิ่งจบมาแหละ ว่าเอ้ยเห็นเขาฉายหนัง คืองี้เราก็อธิบายเนาะเขาก็เลยแบบไปเอาหนังมาให้เลือกอ่ะทีนี้เหมือนเดิมทุกท่านติดปัญหาอีกแล้วว่าตกลงเราจะต้องเป็นการจัดซื้อจัดจ้างน้องคนนี้หรือเราซื้อลิขสิทธิ์หนังซึ่งก็ไม่ได้เพราะเขาจะเป็นคนกลางไปเอาลิขสิทธิ์หนังมาให้เพราะถ้าเราติดต่อเองมันนานคือเราอยากจะทำอะไรที่ตรงๆนะเร็วที่สุดอ้าวโหวตมาแล้วนี่นะเขียนโครงการเร็วที่สุด ออกผลงานเร็วที่สุดอย่าเรียกผลงานคือสิ่งที่มันควรจะทำเร็วที่สุด แล้วเราก็เริ่มหลอนกับคำที่พี่เขาพูดอีกแล้วว่าทำไปทำไมไม่มีประโยชน์ ก็ไม่ต้องทำอะไรเงี้ยเราก็ ตึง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 โอ้ยมันหลอนในหัวตรงนี้มากแต่เราอยากทำจริงๆ ก็เลยบอกท่านว่าอ่ะผลสำรวจมาแล้วเดี๋ยวถัดไปเราก็จะพยายามมีอีเวนต์ดูหนังเดือนละสองครั้งพอกันเลยสุขภาพจิตก็จะเพิ่มเป็นสองครั้งเดือนละสองครั้ง ตอนแรกจะเอาคนนวดมานวดให้นักศึกษาแต่เผอิญ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าโควิดระบาด ก็เลยเว้นพักก่อนนะเขามีนักศึกษาตอบมาเหมือนกันว่าจะไม่ร่วมกิจกรรมเพราะเขากลัวโควิดแล้วถ้าเป็นเขาบอกมันเสียงานเสียการเสียการเรียนเออเด็กพูดถูกอ่ะเราว่าคิดผิดหรือเปล่าเราก็นึกใจเหมือนกันกลัวนี่กลัวนะทุกท่านไม่ใช่ไม่กลัวสมมติพาไปทัวร์พาไปเลยอ้าวตายละเกิดแบบมี super spreader สมมติเป็นเราเงี้ยโอ้โหรับรองทัวร์ลงสวัสดีจ้าเนาะ ก็เลยเอ่อสัปดาห์นี้จะพูดเรื่องเอาทุกหญิงทุกสัปดาห์เขาพูดเรื่องตัวเองนะสัปดาห์นี้ก็พูดเรื่องตัวเองเหมือนกันแต่ว่าก็จะเล่าให้ทุกท่านฟังว่าเป็นบทเรียนว่าเออเอาเข้าจริงนะพูดตามตรงเลย Freegan เนี่ยมันทำยากกว่าที่คิด ใช้คำนี้นะทุกท่านยากกว่าที่คิดเพราะว่า หนึ่งคือพี่บอลนะพูดดีมากว่าเนี่ยในถังขยะนะ ถ้าคุณแบบเทน้ำอะไรเหมือนสมมติเรากินแล้วมันมีแกงน้ำแกงอะเทลงไปในถังขยะจบละ หนึ่งเน่าสองเราเก็บอย่างอื่นเป็นประโยชน์ในนั้นไม่ได้เลยเพราะมันจะลามลามเรือนะทำเสียงลามเรือไปทั่ว เราก็แบบเออจริงเว้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะปลอดภัยสำหรับเราอะและสำหรับทุกคนสำหรับนักศึกษาที่เราต้องรับผิดชอบก็คือว่า ถ้าจะอย่างเงี้ยก็คือต้องโคกับร้านสะดวกซื้อนี่แหละเพราะเขาก็จะนั่นเลยแต่เขาก็จะมีกฎว่าต้องกินทันทีอะเนาะซึ่งก็ต้องอ่ะเราก็ต้องปฏิบัติตามเขาอ่ะแต่ว่าเราก็ใจรัก Freegan น่ะเออเราก็ร่วมกันไปอย่างเงี้ย คือเราคิดไม่ออกจริงว่าถ้าไป พอดีที่ให้นักศึกษาดูเนี่ยมันจะเป็น ขบวนการกินฟรีในสิงคโปร์ซึ่งแบบ active เวอร์ แล้ว แต่ว่าคนไม่ได้ทิ้งขยะแบบเดียวกันกับที่สิงคโปร์ทิ้งไง คือหมายความว่ามันกระบวนการแยกขยะเราอาจจะแบบไม่ถนัดเท่าหรือว่าไม่ได้ไม่ได้มีขนาดนั้นนะ คืออ่ะอย่างหน้าบ้านตัวเองแล้วกันมีถังขยะ อันเดียวอย่างเงี้ย คือทุกคนก็ทิ้งทุกอย่างรวมกัน แต่ถ้ามันมีการแยกเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะแยกกันไหมนะ แต่คณะเรามีนะ เขาเขาแยกอยู่บ้าง แยก เออ แยก แยก แล้วก็ เออ นั่นแหละ ก็รู้สึกว่าถ้านักศึกษาบอกอยากที่จะมีประสบการณ์จริงๆอ่ะ เราก็นึกใจ นึกนะว่า ถ้าเราพาไปเราโดนทัวร์แน่เลย เพราะมันคงแบบไปแล้วก็แบบ โห ทั้งขยะทั้ง แบบเรื่องราวของแบบความเป็นพิษเนาะ สภาวะแห่งความเป็นพิษของอาหาร มีความเสี่ยงติดเชื้อ โอ้โห แบบเต็มนะ นึกถึงทัวร์ทันที แล้วก็รู้สึกอย่างนะว่าพอการมาทำอะไรแบบนี้มันต้องคิดซับซ้อนอะ <laughs> เพราะเป็นคนไม่ชอบคิดเยอะ คือแบบอยากจะทำอะไรอยากทำเลย แต่พอมันคิดซับซ้อนทุกท่าน สิ่งที่คนพบว่าง่ายที่สุดเลยนะ กับกระบวนการทั้งหมดนี่คือไม่ต้องทำจบอย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าแบบ เออ มัน มันก็ยังอยากทำอะ อะ พูดตามตรง
ก็ในรอบสัปดาห์นี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกท่านคือจริงๆบทเรียนของเราในวันนี้ก็คือว่า <laughs> อยากจะบอกว่าเอ้ยต้องกราบขอโทษพี่บอลพี่ยอดเนาะถ้าเกิดมาแล้วก็มันคลุกคลักยังไงแล้วก็ต้องขอโทษนักศึกษาคือไม่รู้จะประกาศที่ไหนเอาจริงๆก็ประกาศตามเสียงตามสายนี้ไปแล้วกันนะว่าเออเราจะปรับปรุงแต่สิ่งที่เราอยากที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะก็คือการผลักดันไปเป็นนโยบายนี่แหละแล้วก็หวังว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะสามารถผลักดันสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นได้จริงแล้วให้มันกลายเป็นวิถีชีวิตของใครอีกหลายคนกลายเป็นประโยชน์กับใครหลายคนที่อาจจะต้องพอมามหาวิทยาลัยแล้วอยู่ในขบวนการแบบกินอยู่อย่างประหยัดอะไรแบบนี้ทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตการอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างน้อยดีขึ้นในระดับหนึ่งเอ้ยอันนี้ไม่ได้พูดเพื่อโลกสวยนะแต่พูดเพราะรู้สึกว่าอยากทำให้จริงๆเออประมาณนั้นแหละเนาะก็ไม่รู้ยังไงทุกท่านคอมเมนต์มาได้นะแล้วก็จะช่วยเราหมายว่าจะช่วยเราคิดเพิ่มเติมก็ได้ว่าเอ๊ะจะทำให้มันดีขึ้นยังไงเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่ฟังกันจนจบรายการแล้วก็ติดตามเรากันมาตลอดเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะในรอบสัปดาห์หน้าๆนะคะสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ